ที่จังหวัดภูเก็ตครับ ดี เอส ไอ เขาจับสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้ารายใหญ่นะครับ มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท ที่ห้องประชุมโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษและเจ้าหน้าที่ร่วมกันคัดแยกสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่ถูกจับมาเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา โดยนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวน ขออภัยครับ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกพลสันเทิดสงวน ผู้อำนวยการกองคดีทรัพย์สินทางปัญญาและเจ้าหน้าที่นำหมายค้นของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง เข้าตรวจค้นสถานที่เก็บสินค้าปลอม ห้า แห่งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ผลการตรวจค้นสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้า สี่ แห่งก็คือโกดังไม่ทราบเลขที่ในตำบลกระทู้บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่ง ตำบลกระทู้บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งเก้าสอง หมู่สอง ตำบลเกาะแก้ว และบ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งหกแปด หมู่ที่สอง ตำบลเกาะแก้ว พบเสื้อผ้าปลอมเครื่องหมายการค้านะครับ อาทิหลุยส์วิกตอง กุชชี่ ไนกี้ อาดิดาส ชาแนล และยี่ห้ออื่นๆกว่า หนึ่งแสน ชิ้น รวมมูลค่าความเสียหายกว่า ห้าสิบ ล้านบาทโดยเจ้าหน้าที่ได้ยึดไว้เป็นของกลางแจ้งข้อกล่าวหาเสนอจำหน่ายและมีไว้เพื่อจำหน่าย ซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักร ซื้อหรือรับไว้โดยประมาณประการใด ซึ่งอันตนพึงรู้ว่าเป็นของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรครับ
โดยพฤติการกระทำความผิดนะครับ เป็นแหล่งค้าส่งค้าปลีกผ่านเพจ Facebook เสนอจำหน่ายสินค้าปลอมคุณภาพเกรด เอ ขายให้กับผู้ที่สนใจอย่างผิดกฎหมาย ทำลายเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ ทั้งนี้เนื่องจากประเทศไทยถูกสำนักผู้แทนการค้าสหรัฐกำลังจับตามองเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงเร่งปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างจริงจังครับ